จ้า พามาเก็บบลูเบอรี่ เก็บบลูเบอรี่ หลายหลายหลาย คนเดียว คนอื่นเขาเก็บอีกฝั่งหนึ่ง นี่อยู่คนเดียว ป่านี่ หลายหลายหลาย ดำคึบเลย Blueberry ดก บลูเบอรี่ดกดกดก แนมเห็นบ่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ มีคนมาเก็บอยู่ แต่ว่าเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่อยู่คนเดียว นี่อยู่คนเดียว เบิ่ง ดำคึบเลย แนมบ่เห็นดอกเนาะ ป่าบลูเบอรี่ทั้งนั้นเลยนี่ เต็มเลย เต็มเลย เพื่อนกบมาเด้อ มาเก็บเอา บ่ต้องซื้อ ฟรี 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 ผลไม้ฟรี มาเก็บเอา หลายคัก มาเก็บบลูเบอรี่ มันหลายคัก หลายเต็มเลย ใส่เสื้อแขนยาว นั่งเก็บในฮ่ม หลายหลายหลาย แนมเห็นบ่ล่ะ นั่งเก็บตรงนี้ตรงเดียวก็เต็มแล้วนี่ บ่ต้องไปทางใด บ่ต้องไปทางอื่น เยอะมากมาย หลายหลายหลาย เก็บตรงนี้ตรงเดียว บ่ต้องไปตรงอื่นเลย หลายหลายหลาย เบิ่งมีแต่ลูกใหญ่ๆ มีแต่ลูกใหญ่ๆ ดกดกดกปีนี้ ลูกใหญ่ๆ เบิ่งให้เบิ่ง บลูเบอรี่ดกดกดก น่ะ ดกดกดก ดำคึบเลย เต็มเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆ เบิ่ง เก็บได้เต็มละ ได้เต็มถัง มีแต่ลูกใหญ่ๆ ได้เต็มถังแล้ว จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งไว้จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ล่ะจ้า บ๊ายบาย